ขออนุญาตสอบถามความรู้สึก ท่านนายอำเภอนิดนึงนะครับสำหรับงานวันนี้
ครับของของผมนะฮะก็มีอยู่สองความรู้สึกนะครับความรู้สึกแรกก็ต้องขอชื่นชมนะครับทางช้างน้อยรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทแห่งเดียวนะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเอื้อในการให้บริการ พี่น้องประชาชนในทุกๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่ปกติหรือว่าท่านที่พิการนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถให้ใช้บริการได้เท่าเทียมกันนะครับในความรู้สึกที่สองก็คือต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะนะครับทีมทั้ง ยี่สิบ ท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมณช้างน้อยรีสอร์ทนะครับก็ ต้องขอบคุณที่มาเยี่ยมมาเยือนปากน้ำปานของเรานะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ท่านมาแล้วก็มีความสุขใจพึงพอใจก็อยากจะให้ช่วย บอกต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มในเครือข่ายของพี่น้องที่จำเป็นต้องใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกในลักษณะนี้ขอบคุณครับ
สอบถามท่านนายกด้วยนะครับว่า
ครับ
อ่าวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็ รู้สึกนะครับก็ปากน้ำปานเนี่ยมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พัฒนาขึ้นมากนะครับแล้วก็ ปากน้ำปานเนี่ยก็พร้อมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกีฬานะครับซึ่งโครงสร้าง ใน ของปากน้ำเนี่ย ก็ เป็นสิ่งที่ดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะ ให้นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับมาซ้ำอีกนะครับ ครับ
อยากอยากให้ช่วยโปรโมทจากอำเภอตัวเองด้วยครับ ว่าอยากอยากโปรโมทอะไรเป็นพิเศษนะครับท่านนายอำเภอ
ครับก็จริงๆแล้วในส่วนของปากน้ำปานเรานะครับ เป็นสถานที่ ที่มีชื่อเสียงของอำเภอปรานบุรีโดยเฉพาะที่บริเวณชายหาดนะครับที่เรามีจุด checkpoint ที่ตาลสามต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเราทั้งอำเภอเนี่ยนะครับเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกง่ายๆว่าครบเกือบทุกพื้นที่นะครับทางทิศตะวันตกสุดเนี่ยเรื่องของเทือกเขาตะนาวศรีนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของตำบลเขาเจ้าเนี่ยนะครับเรามีป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับเราเป็นที่ตั้งเขื่อนปราณบุรีนะครับซึ่งวันนี้เรากำลังจะทำกิจกรรม พายคายักล่องแม่น้ำปานนะครับในส่วนตอนกลางที่อยู่ในในตัวเมืองเนี่ยนะครับเรา มีสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็น สิ่งสำคัญของ อำเภอนะครับก็คือเราเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับเราเคยเป็นเมืองหรือเป็นจังหวัดเราจะมีศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองปรานบุรีซึ่งในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเพียงสองอำเภอนะครับก็คือศาลหลักเมืองที่อยู่ที่อำเภอเมืองเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดแล้วก็ศาลหลักเมืองปรานบุรีที่อยู่ที่ บ้านตลาดปานนะครับ เรามีวัดเก่านะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่ง มีอยู่หนึ่งวัดก็คือวัดที่เราเรียกว่าวัดเขาน้อยล่างนะครับเป็นมีโบสถ์เป็นไม้ทั้งหลังนะครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมานะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือแม่น้ำปราณบุรีนะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งแปดอำเภอเนี่ยมีแม่น้ำเพียงหนึ่งสายแม่น้ำปราณบุรีเนี่ยเดิมสร้างคุณูปการทางด้านการเกษตรด้านอุตสาหกรรมและการประมงแต่ว่าเรากำลังจะนำเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามานะครับก็คิดว่ากิจกรรมในเรื่องของการล่องเรือคายักก็ดีในการเรื่องของชมป่าชายเลนก็ดีเนี่ยจะเป็นอีก สิ่งหนึ่งที่จะนำมาเรื่องการท่องเที่ยวของปราณบุรีเพราะนั้นวันนี้มาปราณบุรีเนี่ยเที่ยวได้ครบทุกทุกรสนะครับจะ adventure จะเที่ยวคาเฟ่หรือจะเที่ยวพักผ่อนสบายๆรวมถึงเรื่องของกีฬานะครับเทศกาลดนตรีของเรานะครับกำลังจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมเทศกาลดนตรีล้อมวงมันรวมกิจกรรมอีเวนต์วิ่งนะครับซึ่งเรามีทุกเดือนฮะ เดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ยเรามีสองอีเวนต์งานวิ่งเดือนธันวาเรามีอีเวนต์งานวิ่งแล้วก็เดือนกุมภาก็มีอีเวนต์งานวิ่งงานใหญ่ที่มีคนระดับ สองถึงสามพัน คนก็ขอเชิญชวนนะครับท่านชอบกิจกรรมไหนเรียนเชิญครับ
ท่านครับแล้วก็ต่อยอดกิจกรรมเรื่องคนพิการยังไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับคือตรงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นก็คือช้างน้อย รีสอร์ทตรงนี้นะครับเป็นสถานประกอบการเป็นเป็นภาคเอกชนที่เข้ามาลงทุนแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการแต่ว่าณวันนี้เนี่ยในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็ทางราชการเองเนี่ยเรากำลังจะทำโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อพี่น้องประชาชนที่ที่เป็นคนพิการจากเดิมเราเราคิดว่าเป็นการดำเนินการโดยทั่วไปได้นะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะครับแต่วันนี้การพัฒนาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเขตของอบต.ปากน้ำปราณที่กำลังจะได้รับงบพัฒนาชายหาดในเรื่องของภูมิทัศน์เนี่ยกว่าหนึ่งร้อยล้านเนี่ยนะครับทางท่านนายกก็ได้มีการปรับรูปแบบที่จะเอื้อต่อพี่น้องผู้พิการครับผม
ท่านขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับของผมรถด่วน